สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอนเติม Wallet แบบซองของขวัญจากร้าน NICEMCSHOP นะคะ อย่างแรกมาที่เว็บ nice m c shop dot com ใครที่ยังไม่มีบัญชีสมาชิกเนี่ย กดสมัครสมาชิกได้เลย ใครมีแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ จากนั้นไปที่เติมเงิน To Wallet ซองของขวัญ การเติมเงินแบบซองของขวัญเนี่ยหนึ่ง Wallet จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง point เลยนะคะ ให้เราเปิดแอปพลิเคชัน Wallet ขึ้นมา กดที่ดูทั้งหมด จากนั้นเลื่อนหาหมวดโอนเงิน จะมีการส่งซองของขวัญอยู่นะคะ ให้คลิกเข้าไปได้เลย ตรงนี้เนี่ยให้ใส่ยอดเงินที่ต้องการเติมเข้ามา เท่าไหร่ก็ได้ ขั้นต่ำสิบ บาท สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เลือกประเภทการใส่ซองเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะคะ กรอกจำนวนคนที่รับซอง หนึ่ง คนเท่านั้น คำอวยพรจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นกดสร้างซอง ตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่ หากถูกต้องแล้วให้กดยืนยัน แล้วกดคัดลอก จากนั้นให้กลับมาที่หน้าเว็บ แล้วนำลิงก์ที่คัดลอกเนี่ยมาใส่ช่องนี้ได้เลย แล้วกดเติม เมื่อเติมแล้วก็จะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จแบบนี้อ่าสำหรับใครที่ขึ้นว่าผิดพลาดนะคะ นั่นแปลว่าระบบอาจจะทำรายการอื่นอยู่ ให้รอสัก ห้า นาที แล้วค่อยมาเติมใหม่ครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วให้ refresh หน้านี้ หนึ่ง ครั้ง ก็จะได้รับ point และ อาร์ พี มาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดย point เนี่ยนำไปซื้อสินค้าที่หน้าร้านค้าได้เลย ส่วน อาร์ พี เนี่ยลูกค้าจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์จากจำนวนเงินที่ลูกค้าเติมเข้ามา ซึ่งมีไว้สำหรับสุ่ม ไอ ดี แท้ หรือว่าจะนำไปใช้แลกของ อาร์ พี สะสมก็ได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ